สวัสดีครับ เรอัลมาดริดพร้อมนะครับที่จะดึงทางด้านฟลอเรียนเวียสมาจากลิเวอร์พูล หลังจากที่เวียสนี่แหมเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าถึงณตอนนี้ต้องมองนะครับว่า ยังสอบตกอยู่นะนะครับผลงานยังไม่ดีเลยครับ เรอัลมาดริดนี่มีการให้คำมั่นสัญญากับทางด้านชาบี้อลองโซนะครับว่าจะไปดึงทางด้านฟลอเรียนเวียสมาจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นี่ก็ถือว่าเป็นเด็กเก่าของทางด้านชาบี้สมัยที่อยู่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ทีมทอล์กนะครับออกมาระบุว่ามันก็พอจะมีโอกาสอยู่บ้างนะนะครับแต่ว่าแหมโอกาสมันเล็กเหลือเกินนะครับที่ลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีม แล้วราคาที่เรอัลมาดริดพร้อมจะยื่นให้เนี่ย มันจะทำให้ลิเวอร์พูลขาดทุนมโหฬารนะสิครับ ลิเวอร์พูลนี่จะต้องพยายามนะครับหาจุดเปลี่ยนให้มันได้อะนะครับว่าทำยังไงทางด้านฟลอเรียนเวียสเนี่ยจึงจะกลับมาเป็นเวียสคนเดิมที่เคยประสบความสำเร็จสมัยที่เล่นให้กับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ไปซื้อมานี่ด้วยราคาค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านยูโรนะครับนี่คิดเป็นเงินปอนด์ก็หนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ครับ อันนี้สล็อตนี่ก็กำลังหาหนทางอยู่ครับว่าเอ๊ะระบบไหนอะไรแบบไหนมันจึงจะเหมาะกับทางด้านฟลอเรียนเวียสครับจริงๆแล้วเวียสนี่เป็นนักเตะในตำแหน่ง attacking midfield ที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะนะครับแล้วอายุยังน้อยด้วยครับ สื่อในสเปนนี่ออกมาบอกนะครับว่าทางฝั่งของชาบี้ได้ร้องไปที่เรอัลมาดริดครับว่าให้จับตาดูสถานการณ์ของทางด้านฟลอเรียนเวียสอย่างใกล้ชิด ถ้าพอจะเป็นไปได้นี่ก็อยากจะให้เรอัลมาดริดไปดึงฟลอเรียนเวียสเนี่ยมาอยู่ด้วยครับแหมก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือดูแล้วมันอาจจะยากนะแต่ว่า โอกาสน้อยอ่ะน้อยมากเลยอ่ะนะครับแล้วราคาล่ะอ่านะครับมีการระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะจ่ายให้กับลิเวอร์พูลเต็มที่เลยนะโอ้นี่ใจป้ำสุดๆแล้วนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโร แล้วลิเวอร์พูลจะยอมเหรอครับแน่เห็นไหมครับเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเนี่ยลิเวอร์พูลไปซื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านยูโรขาดทุนไปเรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ จริงๆแล้วมีการระบุก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าหากชาบี้นี่มีการยื่นข้อเสนอให้กับฟลอเรียนเวียสให้กับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะ คาดว่าป่านนี้เวียสก็คงจะเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดไปแล้วนะเลเวอร์ก็คงจะขายให้กับเรอัลมาดริดแต่ปรากฏว่าชาบี้นี่ไม่ได้บอกอะไรกับทางด้านเรอัลมาดริดเลยนะครับก็เลยทำให้เรอัลมาดริดไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเลเวอร์แล้วเป็นลิเวอร์พูลครับที่ยื่นเข้ามาทางฝั่งของทางด้านฟลอเรียนเวียสก็โอเคครับย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเลเวอร์แหมเห็นราคาค่าตัวขนาดนั้นนี่ ไม่อยากจะขายก็ต้องขายนั่นแหละครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นี่ทางด้านฟลอเรียนเวียสอาจจะพลิกโผก็ได้นะนะครับถ้าผลงานกับลิเวอร์พูลยังไม่ดีขึ้นแล้วก็แล้วก็อาจจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดก็ได้นะครับถึงแม้ว่าโอกาสจะ อ่ะก็คือมีความเชื่อนะครับว่าโอกาสมันน้อยมากๆถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะให้อยู่แค่ประมาณ สิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ฟลอเรียนเวียสเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดหลังจากจบฤดูกาลนี้ ส่วนคนนี้นี่แหมข่าวมาทุกวันนะครับวินิซิอุสจูเนียร์คนนี้นี่ unhappy สุดๆครับกับทางด้านชาบี้อลองโซแล้วแถมทางด้าน football สามหกห้า ออกมาระบุนะครับว่ามีข่าวหลุดออกมานะว่าเชลซีนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านปอนด์ให้กับเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการที่จะดึงวินิซิอุสจูเนียร์ไปอยู่ด้วย มีปัญหาขัดแย้งอย่างหนักนะครับกับทางด้านชาบี้อลองโซหลังจากพฤติกรรมของเขาในศึกเอลกลาซิโกก็ออกมาขอโทษแล้วนะนะครับเพราะสโมสรบอกว่าเฮ้ยคุณต้องออกมาขอโทษนะกับพฤติกรรมของคุณโอเคผมขอโทษก็ได้นะครับผมขอโทษทุกคนเลยแต่ว่าใน statement ที่ออกมานี่ไม่ได้ขอโทษทางด้านชาบี้เลยครับเนี่ยครับก็เลยมองกันว่าเฮ้ยแสดงว่าเขากับชาบี้นี่ไปด้วยกันไม่ไหวแล้วล่ะ แถมมีการระบุออกมาอีกนะครับว่าวีนี่นี่ได้มีการพูดคุยกับฟลอเรนติโนเปเรสนะครับบอกว่าถ้าหากชาบี้ยังคงเป็นโค้ชอยู่นะในปีหน้าเขาจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ครับนะก็เรียกว่ากดดันทางด้านเรอัลมาดริดครับซึ่งดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดก็ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะครับว่าก็ในเมื่อวินนี่ไม่ต้องการอยากจะต่อสัญญานะครับมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะก็พร้อมครับที่จะปล่อยวินิซิอุสจูเนียร์ออกจากทีมไปนะครับในซัมเมอร์นี้หลายๆทีมต้องการอยู่แล้วนะครับและอย่างหนึ่งราคาค่าตัวขั้นต่ำที่เรอัลมาดริดตั้งไว้คือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรก็คือไอ้หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านปอนด์นี่แหละนะครับซึ่งเชลซีนี่ ข่าวบอกนะครับว่าเชลซีนี่ได้มีการติดต่อมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ คาร์โลอันเชลติล่ะบอกยังไงนะครับเขาบอกว่าคือวินนี่เขาไม่ได้ไปสนใจหรอกนะนะครับไอ้เรื่องที่ผ่านๆมาไอ้คำตำหนิคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเขามีแต่มองไปข้างหน้าผมมั่นใจนะครับว่าวินนี่เนี่ยจะลงเล่นในศึก football โลกด้วยรูปแบบที่อยู่ในระดับท็อปนะครับเล่นตรงไหนก็ได้นะนะครับเขาถามนะครับเอ้วินนี่กับทีมชาติบราซิลเนี่ย คาร์โลอันเชลติบอกนะครับว่าวินนี่นี่เล่นตรงไหนก็ได้ครับเล่นเป็นปีกก็ได้หรือเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้ครับวินนี่มีความสามารถที่จะสามารถทำประตูได้อย่างมากมาย ในแคมป์ของทีมชาติบราซิลนี่วินิซิอุสจูเนียร์ happy นะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอกลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวหนักๆออกมาอย่างต่อเนื่องครับ Mbappe นี่ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เกมล่าสุด ยิงคนเดียวสองประตูครับให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะทางฝั่งของยูเครนไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ Mbappe แหมสร้างสถิติใหม่นะครับเขายิงได้ถึงสี่ร้อยประตูแล้วปรากฏว่าเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับที่สามารถทำได้สี่ร้อยประตูเป็นรองแค่ทางด้านเปเล่คนเดียวท่านเองนะครับ เหนือกว่าทั้งโรนัลโดเหนือกว่าทั้งทางด้าน messi ครับ เปเล่นี่คือยิงได้ถึงสี่ร้อยลูกดิตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบสามปีนะนะครับแต่ว่าทางฝั่งของทางด้านคีเลียน Mbappe ยิงครบ สี่ร้อย ลูกนี่ก็อายุ ยี่สิบหก ปี สิบ เดือนกับอีก สาม วันครับ ก็ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่มีใครสู้ทางด้าน Mbappe เอาถ้าสถิติตรงนี้นะ สี่ร้อย ลูกนะ ลีโอเนล messi ครับยิงครบ สี่ร้อย ลูกนี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือนกับอีก สาม วัน โรนัลโด ยี่สิบแปด ปีนะครับ สิบ เดือนกับอีก สิบเจ็ด วันครับ แฮร์รี่เคน สามสิบ ปี แปด เดือนกับอีก สามสิบ วัน คนที่มีโอกาสนะครับจะทำลายสถิติของ Mbappe เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ ตอนนี้เออร์ลิง ฮาแลนด์นี่อายุ ยี่สิบห้า ปี ยิงไปแล้ว สามร้อยห้าสิบเอ็ด ประตูครับสำหรับปีศาจรายนั้น เรื่องของคริสเตียโน โรนัลโดครับยังไงก็ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ทีมชาติโปรตุเกสแพ้ให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อสองก็เรียกว่ายังไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึก football โลกนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะนะครับจนถึงณตอนนี้เพราะว่าแมตช์แมตช์สุดท้ายนี่ทีมชาติโปรตุเกสเจอกับทีมชาติอาร์เมเนียครับเอาชนะได้ก็คือการันตีนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึก football โลกแบบอัตโนมัติในขณะที่ฮังการีกับไอร์แลนด์นี่ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูแพ้อาร์เมเนียขึ้นมาแล้วก็โอ้ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยต้องไปเล่นในรอบเพลย์ออฟ การที่แพ้แพ้กับทางด้านทีมชาติไอร์แลนด์นี่มันคงจะไม่ใช่ประเด็นที่แบบดังซะทีเดียวนะนะครับถ้าหากเกมนี้คริสเตียโนโรนัลโดไม่โดนใบแดง นี่เป็นครั้งแรกของโรนัลโดนะครับที่ลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสแล้วโดนใบแดงครับก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยนะสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ เกมนี้ทีมชาติโปรตุเกสก็มีโอกาสนะยิงเยอะด้วยนะครับแต่ว่าเจาะไม่เข้าครับหาประตูของทีมชาติไอร์แลนด์ไม่เจอเลยไอร์แลนด์นี่ใช้จังหวะคมมากๆครับก่อนเกมนี้ก็มีการเล่นสงครามประสาทกันนะผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์นี่ก็ออกมาบอกผู้ตัดสินนะครับว่าเอ้ยคุณจะต้องดูคริสเตียโนโรนัลโดคุณจะต้องคุมเขานะอย่าไม่ใช่ให้เขามาคุมคุณอย่างเงี้ยโรนัลโดก็เลยสวนกลับนะครับว่าเป็นเพราะผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์นี่แหละนะครับที่ไปกดดันผู้ตัดสินในสุดแล้วโรนัลโดก็เลยโดนใบแดงครับ แต่ถามว่า โรนัลโดผ่านเกมมามากต่อมากนี่ประสบการณ์เยอะแยะขนาดนี้ไอ้จังหวะดังกล่าวนี่คือถามว่าไอ้โดนประกบ หนึ่งสอง คนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะ มาร์ติเนสนะครับผู้จัดการทีมนี่พยายามออกมาปกป้องโรนัลโดครับบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันมันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดว่าโรนัลโดต้องโดนใบแดงนะเพียงแต่ว่ามุมกล้องเนี่ยมันก็เลยทำให้ วี อาร์ มองออกมาแล้วมันมาไกลว่าโรนัลโดนี่ใช้ความรุนแรงนะครับมีการใช้ศอกมีอะไรนี่ใส่เข้าไปด้านหลังของนักเตะไอร์แลนด์ครับ แต่โอเคถึงแม้ว่าคุณจะโดนประกบ หนึ่งถึงสอง คนคุณจะโดนเบียดโดนมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะนะครับไอ้เรื่องอย่างนี้เจอมาเยอะแล้วอ่ะคุณจะต้องเป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มันได้แต่นี่มันหลุดเฉยๆนะครับและอายุไม่ได้น้อยๆนะสี่สิบปีคุณเป็นระดับ จี โอ เอ ที อ่ะนะครับแล้วมันหลุดแบบนี้เนี่ย เพื่อนเพื่อนร่วมทีมเสียหายเอ๊ะอาจจะไม่เสียหายก็ได้นะนะครับเกมหน้าไม่มีโรนัลโดนี่เพื่อนร่วมทีมอาจจะเล่นกันง่ายขึ้นก็ได้เกมนี้โรนัลโดไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ แทบจะไม่สามารถทำอะไรคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามได้เลย ไม่สามารถจะเลี้ยงบอลหลอกผ่านผู้คู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามได้เลยนะครับ จังหวะการยิงก็ไม่มีพิษสงอะไรใดๆทั้งนั้นครับ เกมหน้าไม่มีโรนัลโดอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ แล้วมันส่งผลนะนะครับถึงรอบสุดท้ายศึก football โลก ซึ่งโรนัลโดนี่จะโดนแบนต่อเนื่องแน่ๆนะครับ คือตอนนี้มีมีการพูดคุยกันนะครับว่าเออสองสองแมตช์เนี่ยโดนแน่ๆนะครับ แต่ว่าจะโดนมากกว่านี้หรือเปล่าตอนที่ทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุนะนะครับ แต่เอาเป็นว่าไม่เข้าใจโรนัลโดคือเท่ากับว่าคุณเรียกใบแดงให้กับตัวเองอะนะครับ แล้วยังมาแสดงพฤติกรรมหลังจากโดนใบแดงอีก มันไม่ใช่อ่ะ มันควรจะควบคุมได้แล้วนะครับ อีโก้ตัวเองนะครับ ไอ้ความหยิ่งยโส ไอ้ความไอ้นี่ของตัวเองเนี่ย คือเรารู้อยู่แล้วว่าโรนัลโดเป็นคนยังไงนะครับ แต่ว่าแหมคือถ้าหากโรนัลโดยังไม่สามารถจะควบคุมตรงนี้ได้นะ แล้วทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเชียร์ชื่อของทางด้าน messi ออกมา โรนัลโดยิ่งไปกันใหญ่ครับไอการที่ว่าเป็นคนหยิ่งทะนงของโรนัลโดเนี่ยครับ มันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองนะครับ แหมปกติเขาบอกว่าคือยิ่งอายุเยอะยิ่งเก๋านะครับบอกนี่ไม่ใช่ครับ ยิ่งอายุเยอะนี่แหมยิ่งเป็นวัยรุ่นใจร้อนครับสำหรับทางด้านโรนัลโด แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ